สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันนะครับส่องกราฟหุ้นจาก Exclusive Line เน้นย้ำนะครับ ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การสแกนกราฟหุ้นตามระบบที่ผมสอนใน Exclusive Line ก็คือใครที่เรียนกับผมมาจนครบ สาม คอร์ส เท่านั้นเองนะครับ สแกนถูกก็มีสแกนแป๊กก็เพียบนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านสามารถติดตามผมได้จาก YouTube นี้นะครับรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ มีสาระดีๆสู่ท่านทุกวันครับ และ Facebook Page รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A หรืออีกช่องทางหนึ่งแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ ก็จะมีสาระดีๆสู่ท่านทุกวันครับ หรือใครสนใจหนังสือ สอง เล่มนี้นะครับรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือ Shopee Lazada นะครับ ทีนี้ผมให้ดูนะครับ อ่ะ ดูที่เขาสแกนกันมาละกันนะ อันนี้สรุปผลโหวตส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยดูผลสักเท่าไหร่ ผมจะดู อ่า อะไรอะที่เรียกว่าเป็นเหตุผลดีกว่านะ ดูเหตุผลที่เขาที่เขาเขียนเราจะได้เราจะได้มาดูกันว่า เอ๊ะ แต่ละตัวเนี่ยตามระบบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วอันไหนสวยนะครับ อย่างที่บอกนะ ไม่ได้สแกนวันนี้เพื่อให้ซื้อวันนี้นะครับ เราสแกนหุ้นทุกวันไม่ได้ซื้อทุกวัน แต่เราสแกนเพื่อเป็นการวางแผนนะครับ อย่างเช่น อ่ะ ดู ที ที บี สิ ที ที บี ที ที บี อ่ะ ที ที บี อันนี้เป็นระบบ สาม time frame เห็นไหมครับ ถ้าใครเรียนกันมาเรียบร้อยแล้ว มันคือระบบ สาม time frame ระบบ สาม time frame เนี่ยแข็งแกร่งนะ แข็งแกร่ง แล้วก็แข็งกว่าตลาดด้วย อ่า แข็งกว่าตลาดด้วย อย่างที่บอกนะครับ เนี่ย ถ้าใครเรียนกับผมมาตั้งแต่ หนึ่งจุดสามสอง เห็นไหมครับ ตรงนี้เราคุยกัน หนึ่งจุดสามสอง ณ วันนี้ หนึ่งจุดหกแปด ละ เห็นยังนะครับ เห็นยัง แต่เราลองมาดู Set Index สิครับ อันนี้ผลงานของ Set Index นะ Set Index Set Index เป็นไงครับ ตอนที่อยู่ หนึ่งจุดสามสอง Set Index อยู่แถวๆตรงนี้ ตอนนี้ Set เป็นแบบนี้ เห็นยัง เซตลงหุ้นไม่ได้ลงทุกตัว ปรับ mindset กันใหม่นะครับ เซตลงหุ้นไม่ได้ลงทุกตัว มันยังมีหุ้นพระเอกที่สวนตลาดอยู่ ก็คือหุ้นเนี่ยระบบ สาม time frame ของพวกเรานี่แหละนะครับ ถ้าใครตามผมมาก็ หนึ่งจุดสามสอง นะ ตอนนี้ต่อให้แบบย่อยังไงก็ตามก็ยังกำไรอยู่ ถูกไหมครับ ระบบ สาม time frame มาทบทวนให้หน่อยสิ อันที่หนึ่งดูนะครับ time frame month เห็นไหมครับ take off คือผ่าน เห็นยัง ใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาทีเลยครับ อันที่สอง time frame week เป็นไง ผ่าน เห็นไหม มันผ่าน week ผ่าน อันที่สาม ดู day สิ เป็นไง day ตอนแรกเหมือนจะผ่านนะ เห็นไหมครับ พอมาหน้าวันนี้ day มันไม่ผ่านแล้วมันก้ำก้ำกึ่งกึ่ง อันนี้คือระบบที่เรียกว่าเทรดในหลุม เป็น สาม time frame แต่ย่อลึกนะครับ สาม time frame แต่ย่อลึก ดังนั้นนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ให้มันย่อให้ลึกเลย พอได้ สาม time frame เสร็จปุ๊บ ปิด ทุกอย่างทิ้งนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ อันนี้คือแนวรับครับ ไม่ควรจะหลุดตรงนี้ ถ้าเป็นผมผมจะรอแถวๆตรงนี้เลย แต่ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่านะ เพราะมันแข็ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แนวรับอยู่แถวๆตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ต้องคัดก็แค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวผมชอบให้มันย่อลึกๆ ผมชอบการย่อลึกสองฐานแบบนี้ถึงจะคุ้มค่า ย่อแค่นี้เป็นผมยังเฉยๆ แต่อันนี้ก็เกือบแล้วนะ อย่างดีอาจจะอยากต่อราคาซะตรงนี้ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเค อันนี้คือ support ตรงนี้คือ cut ลองไปวางแผนกันดู ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ อ่ะ ลองมาดูซิที่เขาดูกันอีกเป็นยังไง อ่ะ ลองดูนี่นะครับ ที แคป อ่ะ ที แคป Healthy Correction อ่ะ ลองมาดูซิคือยังไง ที แคป นะครับ ส่วนใหญ่จะดูเหตุผลที่ดีๆนะ แล้วเรามาสแกนกัน อ่ะ ลองมาดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็นระบบ ระบบที่เราคุยกันมาอีกเช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าใครเรียนกับผมมา เนี่ยเห็นไหมครับ เราคุยกันไว้ตั้งแต่แถวๆตรงนี้ เห็นไหม แถวๆสามสิบกว่าบาท สามสิบกว่าบาท สามสิบ สามสิบแปดบาท จนตอนเนี้ยขึ้นมา ขึ้นมาสูงสุดที่แถวๆห้าสิบสองบาท แล้วก็ตรงเนี้ยย่อลงมา สี่สิบแปด บาทแล้ว เห็นไหมครับ ตามกันมาเนี่ย เราจะได้หุ้นที่เป็น up trend แข็งกว่าตลาด เห็นยัง เวลาเปิดกราฟมาเราดู เราดูเทรนด์ก่อน อันที่หนึ่งเป็นไงครับเนี่ย up trend เห็นยัง ขึ้นย่อ ขึ้นย่อ เนี่ย up trend อยู่นะครับ อ่ะ แต่ผมตีเส้น trend line ให้นะ เนี่ย up trend อยู่ เห็นยังครับ อยู่ใน ใน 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 ในโซนที่เป็น up trend แบบนี้นะครับ ต่อมาเราดูแผนที่ แผนที่ผมบอกดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ wave สาม สี่ ห้า แล้วนะครับ ขึ้น ห้า แล้ว เพราะฉะนั้นระวังมันจะลง A B C อย่างนี้ได้นะ นะครับ ไม่รู้ว่า ห้า มัน extend หรือเปล่านะครับ แต่ทีนี้ อ่ะ ลองมาดู ตอนที่ผมเตือนเอาไว้ผมบอก อุ๊ย เนี่ย ดูนะครับ อันนี้จบ wave ห้า ไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เกิด อาร์ เอส ไอ Divergence ถ้าจบ wave ห้า แล้วมี อาร์ เอส ไอ Divergence ด้วยต้องระวังนะครับ ดังนั้นตรงนี้ย่อลึก เห็นไหมครับ ย่อลึก นี่ อาร์ เอส ไอ Overbought ผมบอกเสมอเลย อาร์ เอส ไอ ทำเป็น week Overbought เล่น สิบ ปีก็ไม่มีวันรวยนะ อาร์ เอส ไอ ทำเป็น week Overbought เล่น สิบ ปีก็ไม่มีวันรวย เราอย่าเข้าไปไล่ราคาตอน Overbought ดังนั้นตอนนี้ย่อลงมา อ่ะ ทีนี้ การย่อตรงนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ การย่อตรงนี้ การย่อตรงนี้ ผมตีเอาไว้ นี่ดูดูนะครับ อันนี้แนว support เห็นไหมครับ จุดหลุดนี้คือ cut อย่างดีเราอยากให้ย่อตรงนี้ ถูกไหมเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยเราอยาก เราชอบเล่นหุ้นที่ย่อสองฐาน อันนี้ย่อฐานเดียว เห็นยัง ย่อฐานเดียวโอเค แต่มันมันแข็งอะถูกไหมครับ อันนี้เกิดแท่งเทียนกลับตัว หาจุดซื้อต้องประกอบไปด้วย สาม อย่าง หนึ่ง แท่งเทียนกลับตัว อันที่สอง เกิดแนวรับสำคัญ อันที่สาม เกิด indicator กลับตัว เห็นไหม ผมจะมี step หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเสมอเลยนะครับ อันนี้เกิดแท่งเทียนกลับตัว เกิด indicator กลับตัวลงมาที่แนวรับสำคัญ ดังนั้นแนวรับอยู่แถวตรงนี้ หลุดตรงนี้ต้องต้อง cut นะครับสำหรับ ที แคป อ่ะ ดูตัวถัดไปสิ ว่าเขาสแกนตัวไหนที่ดูหน่อย ดู K-Bank อ่ะ ดู K-Bank KBank เนี่ยเป็นระบบ Wyckoff ของเราถูกไหมครับ เราเล่นในกรอบนี้เห็นยัง อันนี้คือกรอบสะสม เห็นยังครับ คือกรอบสะสม ดูนะ เห็นไหม ถ้าเราจับระบบได้นะครับ ระบบเทรดของผมมีทั้งหมด เจ็ด ระบบนะ ระบบเทรดมีทั้งหมด เจ็ด ระบบ ใครจำได้ไหมครับว่าว่า เป็นยังไงบ้าง ถ้าจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้อย่าลืมไปทบทวนนะครับ พอดี อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ ระบบเทรด เจ็ด ระบบ อ่า ระบบเทรด เจ็ด ระบบ ลองไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ Wyckoff ระบบ Wyckoff นะครับ อ่ะทีนี้ลองมาดูกันนะ KBank เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเห็นแบบตรงนี้ดูนะครับ เนี่ยเนี่ยหล่นลงมาตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้คือโซน โซนสะสม เห็นไหม อันนี้คือคือขาขึ้น ถูกไหม อันนี้คือขา นี่คือ distribution phase อันนี้ขาลงปึ้งปึ้งปึ้ง อันนี้คือโซนสะสม เห็นไหม โซนสะสมมี สอง แบบ ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ก็คือเล่นสวิงอะครับ ซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้เห็นไหมซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ ซื้อตรงนี้ไปขายแถวๆตรงนี้ก็ได้ กับอีกอันหนึ่งคือจะซื้อตอนเบรกก็คือให้มันเบรกเสร็จก่อน ดังนั้นผมบอกมองว่าเล่นในกรอบนี้เห็นไหมเราคุยกันมาตลอดนะครับเนี่ยเล่นในกรอบนี้เห็นไหมซื้อตรงนี้เห็นยังเนี่ยแท่งเทียนกลับตัว indicator กลับตัว เกิดที่แนวรับหรือแนว cut สำคัญสำคัญเห็นยังจุดซื้อ หลังจากนั้นก็รอดูตรงนี้สิครับว่าไปไหวไหม ดังนั้นเห็นไหมผมเขียนไว้ตลอดนะยังไม่เคยเปลี่ยนแผนเลย เบรกหนึ่งสามสองได้ จะเห็นแสงสว่างเบรกหนึ่ง หนึ่งสามหกได้จะดีมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ KBank นะครับอ่ะเดี๋ยวดูให้อีกสัก สอง ตัวละกันนะดูให้อีกสัก สอง ตัวละกันนะครับดูอ่า ฮาน่านะฮาน่าฮาน่าบอก turn around ย่อลงมาเกิด hammer แนวรับ Sto ตัดล่างๆอ่ะลองดูตรงนี้สักครับนะครับฮาน่าฮาน่าอ่ะดูตรงนี้ เนี่ยครับฮาน่าฮาน่าตอนที่ผมให้ดูนะครับ ตอนที่ผมให้ดู เนี่ยนะ อันนี้คือการ turn around เห็นยัง เนี่ย turn around แต่ปรากฏไปไม่ได้ อันนี้รอบนี้ อ่ารอบนี้ ปรากฏ อ้าว ดูตรงนี้ครับ ยก low ยก high เห็นไหมยก low ยก high ยก low ยก high เนี่ย ย่อมา สอง ฐาน ย่อมันฐาน หนึ่ง ย่อมา สอง ฐาน ฐานนี้เขาเรียกว่า healthy correction เห็นยัง ดังนั้นถ้าไม่หลุดดีนะครับ ไม่ควรจะหลุดนะครับนั้นผมจะรอดูก่อนว่ายืนเส้นนี้ได้หรือเปล่า ถ้ายืนเส้นนี้ได้เราจะไม่ยุ่งนะครับ ลอง test break สิ break จริงหรือ break หลอก อ่ะเห็นไหมครับ test break เนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจำได้ไหมครับ ไม่แนะนำลงทุนนะ แต่ยกตัวอย่างให้ดูว่าเราทำกำไรมานะครับ เราทำกำไรมาในตัวเนี้ยนะครับ ในในตัวฮาน่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เราซื้อตามระบบเราซื้อตามระบบ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเราซื้อตามระบบเราก็เลยเป็นแบบนี้ในรอบที่แล้วเห็นไหมครับในรอบที่แล้วทำตามระบบนะครับ อันนี้ของรอบที่แล้วนะ ไม่ได้แนะนำว่ารอบนี้นะ เน้นย้ำนะครับนะดังนั้นหาหน้าอ่าหาหน้าเนี่ยเราใช้สูตร test break เห็นไหมครับสูตร test break break จริง break หลอก break จริง เส้นเขียวตัดปึ้งเห็นไหมครับเนี่ยจุดเข้าเห็นไหมเข้าแถวๆตรงนี้ สี่สิบ กว่าบาทเห็นไหมครับพอหลุดตรงนี้เห็นไหมหลุดเส้นแดง เราต้อง take profit ทำกำไร ดังนั้นตอนนี้เรา take profit ไปหมดแล้ว เรารอรอบใหม่ ถามว่ารอรอบใหม่ จะเป็นยังไงครับ รอให้ healthy correction ตรงนี้ แล้วเกิดสัญญาณกลับตัวเกิดแท่งเทียนกลับตัวค่อยว่ากันนะครับ ดังนั้นรอให้ยืนเส้นนี้ได้ก่อน ยืนไม่ได้ผมไม่ยุ่งนะครับงั้นลองไปทำการบ้านกันดูต่อสำหรับวันนี้ต้อง มือเก่าก็เรียนได้ มือใหม่ก็เรียนได้ เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ เจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ สอง เล่มนี้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ครบรอบ สาม ปีและเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ เริ่มเรียน สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครวันนี้พิเศษสุดนะครับ รับโปร หนึ่ง แถม หนึ่ง หนึ่ง แถม หนึ่ง คืออะไร เข้ามาเรียนคลิปของรุ่น ยี่สิบ ไปก่อนได้เลย วางแผนเทรด ผมสอนเสร็จแล้วลงเลย คลิปรุ่น ยี่สิบ จะลง delay ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เป็นในส่วนของเนื้อหาหลัก ปรับพื้นฐานกันไปก่อน แล้วถึงเวลาเรียนจริงอีก หนึ่ง รอบ ตอนนี้ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หลักสูตรของผมจะเป็นดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ดูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่ mindset Money Management Market Psychology งบการเงิน Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น หก ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาอ่านกัน อ่านกราฟเทคนิค เราจะเน้นไปที่ระบบ Run Trend สาม Time Frame เน้นการใช้ indicator แบบง่ายๆ และใช้ได้จริง เรียนในเรื่องของ Trend Following System ระบบ Run Trend กราฟแท่งเทียน Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว และ Fibonacci และระบบ High Volume เพื่อการเล่นสั้นเราก็สอนนะครับ แล้วก็การสแกนหุ้น ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค จริงๆแล้วยังมีเนื้อหาอีกมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่เนื้อหาหลักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะหมุนกันไปตามธีมแต่ละรุ่นก็จะสอนไม่เหมือนกัน การเรียนการสอนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด หก สัปดาห์ ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปี มีวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ และมี ไลน์ กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียนนะครับ หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหน เราจะดึงเข้ากลุ่ม Facebook นักเรียนเก่า ส่งข่าวสารกันตลอดอยู่แล้วครับ อันนี้เข้ามาก่อนจะเรียนได้ก่อนแบบนี้เลย เนื้อหาผมกำลังทยอยลง และ วางแผนเทรดทุกสัปดาห์เราจะ follow กันตามระบบ Run Trend ตาม Watch List ตามนี้นะครับ ออปชั่นเสริมกราฟเทคนิคศูนย์ถึงร้อยอันนี้เป็นคลิป สิบสาม ครั้ง สิบสาม ชั่วโมง ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปี ราคาตอนนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท และอีกออปชันหนึ่งนะครับ เจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบ หนึ่ง ปีสอนครั้งเดียวเช่นเดียวกัน เริ่มเรียน สิบหก ตุลาคมนี้ เรียนทุกวันจันทร์ สองทุ่มสิบห้า นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด แปด ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง เรียนทุกระบบนะครับ ใน เจ็ด ระบบของผม ระบบ Run Trend เทรดในหลุม Turn Around Wyckoff Break Down Trend Swing Trade และระบบ High Volume ตอนนี้ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าท่านต้องการที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับนักเรียนของผมเหล่านี้ และมีความตั้งใจมากเพียงพอสามารถที่จะสมัครได้นะครับ สมัครตอนนี้พิเศษสุด สาม คอร์สนะครับ เบสิกพื้นฐานการลงทุนรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด กราฟเทคนิคศูนย์ถึงร้อย เจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบ สมัครตอนนี้ได้ไลน์กรุ๊ป สาม เดือนเต็ม สมัครช้าหรือเร็วก็ได้นะครับ ท่านอยู่ในไลน์กรุ๊ปได้ถึงสิ้นปี ไปสมัครอีกครึ่งเดือนก็จะเหลือ สอง เดือนครึ่งนะครับ สามารถสมัครแยกคอร์สได้ แต่ถ้าสมัครรวมกันก็จะเป็นราคา แปดพันแปดร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ สมัครแล้วเข้ามาเรียนได้เลย ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันนะครับ ถ้าสนใจ แอดไลน์ at doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามาสมัครกันได้นะครับ สวัสดีครับ